หนุ่มคนนี้ต้องบอกว่าก่อนหน้านี้เป็นมาดตลกเฮฮาสำหรับพี่อี๊ดโปงลาง
อ๋อ
แต่หลังจากที่เขาเพิ่งสึกกันมานะคะเพราะเพิ่งสึกเพราะว่าไม่ใช่สึกแบบนั้นไปบวชมานะคะกลับเข้ามาในวงการอีกครั้งเมื่อวานนี้นะคะเขาก็ได้เปิดใจว่าช่วงนี้กำลังซุ่มทำเพลงเกาหลีนอกจากนั้นยังไปปรับโฉมตัวเองด้วยการทำตาสองชั้นมาด้วยละค่ะ
เพิ่งสึกเลยเหรอ อ๋อ ครับ
ดูดีแบบผิดหูผิดตาไหมคะพี่เจี๊ยบ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่อีทนี่เป็นตากุ้งยิงหรือเปล่า
<laughs> ไม่ใช่พี่อีทไม่ได้เพิ่งตื่นนอนอะไรแต่อย่างใด
ดูเปลือกตาบน เปล่งๆนะ
เป่งๆเพราะว่าเขาเพิ่งไปทำตาสองชั้นมานั่นเองนะคะไปทำที่ไหนนะไม่ได้ทำที่ประเทศไทยที่เกาหลีกันเลยทีเดียวนะคะสำหรับพี่อี๊ดโปงลางสมพงษ์คุณาประถมนะคะเพื่อเขาเรียกว่าเสริมโหงวเฮ้งให้กับตัวเอง
อ๋อ ครับ ปรับโหงวเฮ้งใหม่ว่างั้น
ถูกต้องงานนี้เจ้าตัวก็ไม่พลาดที่จะอัปเดตชีวิตหลังจากไปบวชเป็นพระนะคะว่าตอนนี้กำลังแฮปปี้กับธุรกิจส่งออกต่างประเทศซึ่งเป็นตัวแทนจำหน่ายสนเข็มแดงและข้าวแตนโปงลางนะคะที่เจ้าตัวยอมรับว่ารายได้เป็นกอบเป็นกำเลยนะแต่ก็ยืนยันว่าไม่ทิ้งงานเพลงแน่นอนแถมตอนนี้ค่ะซุ่มเงียบทำผลงานเพลงเวอร์ชั่นเกาหลีไปอีก
อืม ครับ โอ
นะคะซึ่งเขาบอกว่ากระซิบว่าเป็นบริษัทเดียวกันกับที่ทำงานเพลงให้กับเรน
้ โอ้โห
ซุปตาเกาหลีกันเลยทีเดียวสุดยอดมากค่ะส่วนเรื่องความสัมพันธ์กับลูลูลาล่าหลายๆคนก็สงสัยว่ายังไงนะคะเจ้าตัวก็ยังยืนยันว่าไม่มีปัญหาแต่อย่างใดร่วมงานกันได้เหมือนเดิมจ้าไปฟังเสียงพี่อีทกันเลยค่ะ
สุดยอดครับ ครับ
ยืนยันแน่นอนไม่ได้มีปัญหากันเนาะ
บ่มีครับบ่มีปัญหาอีหยังครับโทรหากันอยู่ครับผมก็โทรหาน้องเมื่อรู้สึกว่าจะ3-4 เดือนที่แล้วมั้งโทรหาเขาคือเราก็ไม่ได้โทรหากันทุกวันอะไรเงี้ยเพราะว่ามันไม่ใช่ผัวเมียกันนะครับมันไม่ได้โทรหรอกครับ <laughs> ตอนนี้ทำธุรกิจอยู่ 3-4 อย่างทำน้ำมันสนเข็มแดงนำเข้าจากประเทศเกาหลีจอกซองวอนครับทำข้าวแตนโปงลางซึ่งจะเปิดตัววันที่ 20 พฤษภาคมที่เมืองทองธานีครับ แล้วก็ทำครีมกันแดดด้วยครับผมคิดว่าเพิ่งทำได้สักพักแล้วมันรู้สึกว่ามันเป็นงานที่ท้าทายและสนุกแล้วก็ได้เงินดี <laughs> ผมเลยมีความรู้สึกว่า จะไปได้ดีแต่ว่างานดนตรีงานเพลงของผมเนี่ยก็ผมก็ทำควบคู่กันไปด้วยเรายังมีทัวร์คอนเสิร์ตแล้วก็ไปทัวร์ต่างประเทศกันอยู่ตอนนี้ครับตาเนี่ยครับคือ <laughs> หมอดูให้ผมไปทำแล้วผมก็รู้สึกว่าผมตาปลือเวลาผมสัมภาษณ์ผมอย่างเงี้ย ตาไม่มีชั้นไงผมเพิ่งไปทำมาเมื่อ10-20 วันเองแล้วก็เริ่มจะมี พูดได้ครับ ไปทำที่โรงพยาบาล ไปที่เกาหลีครับ ครับ